ไม่ต้องรักฉันสักนิดไม่ต้องมาคิดถึงกันปล่อยให้ฉันรักของฉันแค่เท่านั้นก็พอมันเป็นเรื่องของหัวใจและฉันจะไม่ร้องขอ เธอไม่จำเป็นจะต้องรักฉันแค่ขอฉันได้รักเธอ ไม่ต้องการสิ่งใด ไม่คาดหวังว่าต้องเป็นใครที่สำคัญ ทุกครั้งที่ได้พบกัน เธอจะรู้บ้างหรือเปล่าว่าฉันดีใจสักเท่าไร เป็นแสงแดดเป็นสายลมที่เหมือนเธอจะมองข้ามไป
เสียใจที่เขาโยนทิ้งยินดีรับครอบครองเป็นรักมือสองไม่อยากดูแล ใครเห็นเป็นดินทางเขาและในคืนมืดมิดคือดาวสำหรับฉัน เธอเป็นส่วนสำคัญของหัวใจ
ทุกคนสู่ช่อง Tararat Sriurai .com ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Tararat Sriurai .com เหมือนเดิมเลยค่ะวันนี้เราจะมีของ รีวิวค่ะ นมไทยเดนมาร์กนะคะมันมีสองรส มีสามรสชาตินะวันนี้มีรสช็อกโกแลตแต่ว่า มีได้แค่สองรสเองนะคะรสจืดกับ รสหวานนั่นเองนะคะเพื่อนๆ นมนี่นะนมไทยเดนมาร์กที่เราเคยกินตั้งแต่เราสมัยเด็กแล้วค่ะกินได้เกือบทุกยี่ห้อเลยค่ะเพื่อน เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวทำคลิปทำสอนนมเย็นกันดีฝ่านะคะจะทำไหมเอ่ยจะทำไหม เนาะนะคะเพื่อนอย่าลืมมากดไลค์แชร์ในคลิปนี้ด้วยนะคะ นี่เป็นนมรสหวานเราเคยกินแล้วเคยลองชิมแล้วนะคะ หวานหอมละมุนมากเลยค่ะ แล้วก็พี่โหน่ตื่นได้แล้วนะ อย่าไปทำงานสายนะ นี่ พี่โหน่เคยกินไหม นี่ โหน่ชอบดื่มนมใช่ไหมล่ะ รู้ใจพี่ฝ่าโอ้ยคนนั้นอีกนะ นี่แล้วก็นมจืดนะ โคไซโคเนลเลยค่ะขนาดนี้ นี่ซื้อจากร้านข้างบ้านนะคะ เพราะว่าร้านพี่อ้อมไม่มีเนาะเพราะว่า ตอนนี้นมจืดพวกนี้มันราคา บางทีราคา ลดราคาบ้างบางทีก็ขึ้นบ้าง เดี๋ยวเขาจะทำสอน ทำหวานเย็นให้ดูนะคะอยากลองทำไหม นี่ เดี๋ยวจะชิมให้ดูนะคะขอเลือกนะ เพื่อนๆอยากให้ชิมรสไหน ระหว่างรสจืดหรือรสหวาน ขอเป็นรสจืดนะคะขอเลือกรสจืดนะเพราะว่า นี่ ดื่มไปแล้วเกือบ3กล่องแล้วนะคะ เพราะที่เราดื่มนม บางทีก็ที่2กล่องบางทีก็3กล่องเลยเพราะว่าอยากสูงนั่นนี่นะคะ เพราะว่าไม่อยากกินนมเยอะมากเกินไปอะไรแบบนี้แต่จะอยากสูง อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ในคลิปนี้ด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆด้วยนะคะแล้วก็ คลิปนี้พอมีประโยชน์ยังไงมาคอมเมนต์บอกนะคะไม่รู้ก่อนจะฮาราม มาแบบปันความสุขให้กับผู้คนกันได้เยอะนะคะ ช่วงโควิดหายจากวิ่งวิ่งแน่นอนนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์แชร์คลิปนี้ด้วยทุกไลค์ให้เยอะๆเลยกดไลค์ให้เยอะๆนะคะ
สาวน้อยน่ารัก ผู้พิทักษ์ความรักและความยุติธรรม เซเลอร์มูน
อย่าลืม ดูนม ทาไตเดนมาร์กนะคะ โปรโมทให้แล้วก็มีโฆษณาให้นะคะ ไปแล้วนะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์แชร์คลิปนี้ด้วยให้นอนดื่มนมได้เยอะนะแข่งกันสูงกันนะ ไปแล้วบ๊ายบาย